นิสิตครีมกระปุกเดียวจบ ลบทุกฝ้า จางทุกรอย
ก่อนนี้นะคะพี่ออยเนี่ยมีปัญหามากนะคะ หน้าเนี่ยจะเป็นปื้นๆดำๆเหมือนเอาถ่านมาทาเลย
โห
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่กล้าจะออกไปไหนเลยกล้าถ่ายรูปเลย
อืม
เพราะว่าหน้าเป็นฝ้าดำมาก หน้าเป็นฝ้าดำมาก ครีมตัวไหนที่คิดว่าดีนะคะเขาโฆษณามาเนี่ยพี่สั่งซื้อเลยนะ
โห
แพงแค่ไหนพี่ก็ใช้
เป็นไง เป็นไง
แต่ใช้แล้วไม่เคยเห็นผลเลยไม่เคยเห็นผลเลยหลังจากนั้นน้องเนทมีเพื่อนสนิทแนะนำครีมตัวหนึ่งเป็นครีมเกลือชมพูจากนิสิตพี่อะลองใช้กระปุกแรกเห็นผลเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
หน้าพี่ออยเนี่ยฝ้าเริ่มจางลงริ้วรอยก็ตื้นขึ้น
อ๋อ
เริ่มขาวพี่ส่องกระจกทุกเช้าเลยนะ
อืมอืมอืม ค่ะ
ฝ้าหาย ตอนนี้เริ่มมั่นใจขึ้นค่ะพี่ออยก็เริ่มแบบถ่ายรูป
โห
เริ่มไปหาเพื่อน
อ่ะ
เริ่มเข้าสังคม
เรียกว่าใช้ตัวนี้เลย
ตัวนี้ตัวเดียวอยู่เลยน้องเนทแค่แก้ฝ้าหน้าก็ใสแล้วค่ะ
ค่ะ
อยากให้ทุกท่านลองเปิดใจใช้ดูนะคะ
โอ้โห ฟังแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะ ว่านี่คือนวัตกรรมครีมเกลือชมพูนะคะ ของแบรนด์นิสิตที่สำคัญสุดนะคะ วันนี้โปรโมชั่นของเรานะคะ คุณได้ไปเลยถึง ห้ากระปุก จากปกตินะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหลือแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ และไม่พอนะคะเซตนี้นะคะ เขาจะมีตัวนี้เลยนะคะ เป็นสบู่นิสิตนะคะ ที่เอาไปใช้ดูแลผิวหน้าให้แลดูกระจ่างใสลดริ้วรอยต่างๆ ให้กับคุณได้ด้วย อันนี้ฟรีนะ ช่องทางการสั่งซื้อดังนี้เลยนะคะ ที่หมายเลขนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สอง เก้า เก้า นอกจากนี้นะคะเราจะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะคลิกลิงก์ไปได้เลยตอนนี้นะคะ แล้วคุณก็จะได้โปรโมชั่นที่ดีแล้วก็ว้าวขนาดนี้